ลำดับเจ้าคณะใหญ่อนัมนิกาย จากอดีตสู่ปัจจุบัน องค์ที่หนึ่ง พระครูคณานำสมณาจารย์ องค์หึง วัดอุภัยราชบำรุง องค์ที่สอง พระครูคณานำสมณาจารย์ เหี่ยวกราม วัดอนัมนิกายาราม องค์ที่สาม พระครูคณานำสมณาจารย์ จีหลอบ วัดสมณานำบริหาร องค์ที่สี่ พระครูคณานำสมณาจารย์ ทันเคียด วัดอุภัยราชบำรุง องค์ที่ห้า พระครูคณานำสมณาจารย์ หมึกโงน วัดมงคลสมาคม องค์ที่หก พระครูคณานำสมณาจารย์ เวียงหมาง วัดกุศลสมาคร องค์ที่เจ็ด พระครูคณานำสมณาจารย์โผซ้าย วัดอุภัยราชบำรุง องค์ที่แปด พระครูคณานำสมณาจารย์ บินเลือง วัดโลกานุเคราะห์ องค์ที่เก้า พระครูคณานำสมณาจารย์ โผเรียน วัดชัยภูมิการาม องค์ที่สิบ พระคณานำธรรมสมาธิวัด ยากเหมิง วัดมงคลสมาคม องค์ปัจจุบันคือองค์ที่สิบเอ็ด พระมหาคณานำธรรมปัญญาธิวัฒน์ กินเจียว วัดกุศลสมาคร ประวัติพระมหาคณานำธรรมปัญญาธิวัฒน์ เจริญจิ้นเจียวมหาเถระ เจ้าคณะใหญ่อนัมนิกายแห่งประเทศไทย เจ้าอาวาสวัดกุศลสมาคร ฐานะเดิมของท่านชื่อเจริญนามสกุลแซ่บู ต่อมาเปลี่ยนเป็นธรรมบูชาศีล บิดาชื่อนายเภาแซ่บู มารดาชื่อนางแชล่มแซ่ตัน เกิดเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่ตำบลท่าม่วง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี สถานะปัจจุบันท่านได้รับพระราชทินนาม พระมหาคณานำธรรมปัญญาธิวัฒน์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดกุศลสมาคร โผฮกยี สี่แยกราชวงศ์ ถนนเยาวราชกรุงเทพมหานคร ท่านเป็นเจ้าคณะใหญ่อนัมนิกายแห่งประเทศไทย ทำหน้าที่ปกครองดูแล คณะสงฆ์อนัมนิกาย เป็นประธานในการจัดตั้งโรงเรียนกุศลสมาครวิทยาลัย เป็นประธานกรรมการบริหารการศึกษา โรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษากลุ่มที่ สิบสี่ ของคณะสงฆ์อนัมนิกายแห่งประเทศไทย บารมีธรรมคุณงามความดี และการทำสาธารณประโยชน์ ตลอดชีวิตแห่งการถือสมณเพศ ท่านได้ส่งเสริมงานด้านพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะมีงานกิจกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนา และงานด้านการเผยแผ่ เปิดโอกาสให้พระสงฆ์ได้ทำงานด้านการเผยแผ่ให้มากขึ้น เช่น เผยแผ่ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ เป็นผู้อุปถัมภ์ในการจัดตั้งสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคม คลื่นมหายาน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ทั้งยังส่งเสริมด้านการเผยแผ่ด้านต่างๆของพระพุทธศาสนา อุปถัมภ์และส่งเสริมการเล่าเรียนของพระภิกษุสามเณรและประชาชนโดยทั่วไป ให้มีความรู้ในด้านสาขาวิชาต่างๆ ตั้งแต่มัธยมศึกษาจนถึงระดับปริญญา